สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานทำสีร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับวันนี้พามาดูการทำสีตู้สี่เหลี่ยม ทรงโบราณครับแต่หลังนี้ไม่มีลายนะครับเพื่อนๆเป็นลายตันครับลายเขียนตัน ลายบานก็ไม่มีครับ ก็สะดวกครับ ในการทำความสะอาดครับ เพราะว่าไม่มีลายก็เช็ดง่ายหน่อยครับเพื่อนๆนะครับมีบัวล่างบัวบนครับแล้วก็ มีคิ้วครับแล้วก็ขาตุ่มครับทำเป็นลักษณะ2บานครับขนาดของตู้ก็มีความลึกอยู่ที่50เซนครับความกว้างรวมบัวนะครับก็1เมตรครับความสูงจากล่างถึงบนนะครับก็1.80 เมตรครับ เป็นลักษณะ2บานครับ2บานที่ไม่ประกบกันครับมีเสากลางครับรับน้ำหนักได้มากครับ ถ้ามีเสากลางแบบนี้จะรับน้ำหนักของได้ดีครับ นี่ครับไม่ใช่บานประกบครับเป็นบานปีกนกครับ แยกบานอิสระครับ2บานครับใส่กุญแจเรียบร้อยครับ นี่ครับยังเหลือขั้นตอนใส่กระจกนะครับเพื่อนๆ ใส่กระจกเรียบร้อยก็ส่งลูกค้าได้เลยครับเนี่ยพร้อมใช้แล้วครับ การทาสีนี้ที่เพื่อนๆเห็นกันเขาเรียกว่าการทาสีเนื้อไม้ด้านครับ นี่ครับแต่ไม่ด้านสนิทครับด้านปนเงานิดๆครับ นี่ครับใส่กุญแจแบบสมัยใหม่ครับ แบ่งออกเป็น4ชั้นด้านในครับ5ชั้นบนครับโครงสร้างแข็งแรงครับตู้หลังนี้เป็น ตู้ของช่างเอนกถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามครับ มีไม้รองรับชั้น แต่ละชั้นรับน้ำหนักของได้เยอะครับ ตู้โชว์โบราณครับ ไม้สัก จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ นี่ครับเป็นบานโค้งปีกนกครับด้านข้างก็เป็นบานกระจกนะครับเพื่อนๆเราดูแบบทรงโมเดิร์นมาแล้วครับวันนี้มาดูทรงแบบ โบราณบ้างครับมีบัวครับมีขาตุ่ม นะครับ เป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งทำครับแล้วก็เป็นตู้อีกชนิดหนึ่งครับที่มีลูกค้าสั่งประจำครับทำกี่ตัวออกมากี่ตัวก็ขายหมดครับไม่มีสต็อกเลยครับ นี่ครับ เพราะว่า ใส่ของโชว์สวยงามมากครับเพื่อนๆ นะครับใส่กระจกก็ส่งลูกค้าได้ครับ เพื่อนๆบางคนถามว่าราคาเท่าไหร่ผมก็ยังตอบไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า เราส่งตู้ดิบเนาะอีกราคาหนึ่งครับมาบวกค่าอุปกรณ์ต่างๆครับค่าสีค่ากระจกค่า ใช้จ่ายต่างๆครับเราก็ยังไม่รู้เขาบวกเท่าไหร่ครับบางทีเขาส่งไป ให้กับลูกร้านค้าต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าส่งเท่าไหร่ครับขายหน้าร้านพอทราบบ้างก็มาบอกเพื่อนๆครับ จำมาบอกครับบางทีก็ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆใครถามก็ตอบให้ครับขอบคุณที่ชมครับสวัสดีครับ